ลาวาบัก ร้านขาย Robux และบริการอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งระบบเติม ID Pass และระบบเติม VIP และบริการกด gift item ใน map ต่างๆ แถมยังรับฟาร์ม map อื่นๆด้วยนะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เฮ้เฮ้เฮ้ท่านผู้ชมเห็นอะไรในตัวผมไหม จะเห็นสิ่งแปลกๆเล็กๆที่เป็นผลแดงๆนะ ผมไปตีเจ้าทะเลมานะครับ คือบางทีผมอาจจะอยากได้3ดาบมากกว่าไงท่านผู้ชมแต่ผมดันไปได้ผลนี้มานะครับนะเนี่ยมังกรครับนะ ก็เอาละนะครับเราเอาเป็นว่าเราจะทำการแจกนะครับนะซึ่งเราไม่แจกใน Discord นะเพราะตอนนี้มันตี 4แล้วครับ ท่านผู้ชมนะ คือตอนนี้ก็มี FC ในไทยนะครับนะผมอาจจะให้ FC ในนี้ก็ได้นะเพราะเจอ FC อ่ะ คือถ้าผมเจอขอผลอย่างเงี้ยแต่ผมไม่มีให้ไงผมก็รู้สึกผิดไงแต่อันนี้คือแบบมันไม่จำเป็นจริงๆอะสำหรับผมตอนนี้ไง คือผมอาจจะเอาผลทิ้งเลยก็ได้นะแบบคือได้ผล Legendary ทำเป็นขิงอะคือ ขิงอันเนี้ยผมจำเป็นต้องขิงจริงๆนะผมแบบเก็บไว้เป็นคลิปประจำวันด้วยนะคือแบบกว่าจะตีได้นะครับนะคือมันได้แต่กล่องระดับ1กับระดับ2ไม่เคยได้ระดับ3ได้ระดับ3ก็ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ คิดดูดิท่านผู้ชมคือดวงมันบูดขนาดไหนของผมอะนะ ไม่เอาผลกาก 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 ไม่แลก อะไรวะ มันเป็นอะไรวะยัดผลแลให้ไม่แลกไม่รับไม่ให้ด้วยมังกรไม่รู้จักเว้ย นี่เอาไปเลยน้องพี่ให้ เฮ้ย
เดี๋ยวมึงจะ
พี่ให้น้อง กินโชว์เลยกินโชว์เลยน้องกินโชว์เลย
นี่
เอาไปให้เพื่อนก็ได้
ชนะเนาะ
อ๋อเพื่อนมาคนนี้เอาเพื่อนมันไม่ใช่เหรอเอาลาก่อน
โดรานิโซ วา
เฮ้ยเก่งขนาดนั้นเลยเหรอครู
โนฮิบิโม
จัดการ
โลเซโล
เอาหาย
สรุปไม่มีคนมีเข็มทิศเจริญนะงานนี้
หาย หาย
เก่งฟินิกขายเก่ง
เอาเหรอ
โม
เฮ้ยโอ้เฮือ
<chuckles>
กินเลยเชื่อสิอร่อย ต้อง confirm ต้อง confirm ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่กิน
เก่งแล้วทำแบบปากแบบ ที่พวกฝรั่งเศสทำอ่ะ
ยังไง
ที่มันจุบมืออะแบบทำอาหารเสร็จแล้วแบบ
อ๋อ
Kisses come only from corn-fed Italian chefs.
เบคอนนี่หว่านี่ไงนี่
ไลแด
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพี่ส่งให้เดี๋ยวพี่ส่งให้รอแป๊บบอกรอแป๊บรอแป๊บ อุ้ยแหละสวยนี่
เข้าไปเถอะ
ลาวาเอาไหมพ่อหนุ่ม
ว้าว
ไหมเอาไหม เอาไหมไอ้นั่นก็อยากได้ไอ้กระบองดูมันใส่ อยากได้ผลเงาอ๋อเดี๋ยวส้ม
ได้แล้วนะผลเงา
อ่า เอา
ไอ้นี่มันไล่ลำไม่หยุดเลย
เฮ้ยเขาทำได้มากกว่านั้นปุ๊เต้นระบำดิ
<chuckles> นึกถึงไอซ์สเก็ตเลยว่ะ
<chuckles> โอ้โหอันนี้ถือ <chuckles> อะไรนะ ดาวของขาว
ตีให้ฮาคีพี่ออกเลยฮาคีหายบ้างวะ สังเกตอะ หำอ๋อไม่มี เอ้ยโนฮาคีดีกว่าวะถ้างั้น โนฮาคีสังเกตมา นับหนึ่งถึงล้านนะโอเค หนึ่งสองสามให้พรุ่งนี้ค่อยเล่นแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้นี่มันมีแก๊สแล้วมันแดก
น่าจะเป็นอันที่สอง
เอ้า คนนี้อยากได้เหรอ เอาไปเลยถ้าน้องอยากได้พี่ก็ต้องสนองนีดน้องทำไมมันแต่งตัวอย่างงี้วะ
朋友是一个坚韧不拔的。
แต่งตัวยืดยืด
มา เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยบ้าปะเนี่ย ต่อยแม่งต่อยแม่ง
อยากได้บ่
สามสองหนึ่ง
เบร
เอ้ยไม่เป็นไรถือว่า
เบร เบร
เอ้ยอะไรอะไรมันไล่ลำอะไรเว้ยตายกูแตก
เบร
เฮ้ยโอ้โหตายอีกแล้ว
อุ้ยแล้ว <chuckles>
กูจะตาย
ไอ้นี่ก็จะเอาพิษเนาะ อ๋อ
Baba Booey.
อดเรียบร้อยโดน
ไอ้
อ้อได้อะไรอีกอัน
กดไม่ทันว่าจะโซนหนีแล้วค่อยปาดอื้อหือ
โอ้หิมะโอ
เสียดาย้ ร่ายรำ
เฮ้ยรอด
ครับนี่แหละครับพี่ นี่ครับ
<chuckles> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบให้ของต้องรีบให้ของมันต้องมามันเดี๋ยวมันจะมาโดไล่ทุบหมดอ่ะนิสัยไม่ดีแย่งผลคนอื่นไปมั่ว ได้แล้วก็ยังมาแย่งอีก เป็นไรครับอร่อยครับผล เฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ย ไอ้เบคอนอย่าไปกินนะไม่อร่อยนะบอกให้เลยนะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับ King Legacy นะครับนะ